ครับกับสวัสดี FC แฟนช่องของเซียนนาดีผู้รวยสุขุสุขคนนะครับ ครับมาตามต่อกันอีกนะครับกับลาวพัฒนา เซียนปาตันนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ของเซียนปาตันกับหลุดนะครับบ่เขานะครับ ตั้งเลขวิ่งเลข จับคู่นะครับกับหลุดคือกันนะครับ ครับก็มีเขามีหลุดเนาะครับเนาะเราก็มาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ ตามต่อกันรอบใหม่นะครับ รอบนี้นะครับของเซียนปาตานเพิ่นสิเด่นมาให้ตัวใดนะครับเฮาก็จังค่อย มาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับ ลาวพัฒนา เอาเหรียญพัน <laughs> ลาวพัฒนาเซียนปาตานครับ เซียนปาตาน มาแล้วเซียนปาตานนะครับ ครับสิขออนุญาตเขียนไว้ตั้งขางก้อนเนาะครับเด้อ ขออนุญาตเขียนไว้ทั้งขางก้อนจังไว้ให้พี่น้องเฮา เบิ่งไปนำกันนะครับ วันจันทร์นะครับ มื้อแลงนะครับเด้อมื้อแลงครับ สองทุ่มครึ่ง นะครับ จันทร์ที่11กย2566นะครับ ลาวพัฒนา เซียน ป่าตาล ครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับ มาตัวใดนะครับจะค่อยมาเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ <coughs> วิ่งลูดบนล่างนะครับ เอาอยู่เสือของเซียนปาตาน เซียนปาตานอยู่ที่ไหนล่ะบัดนี้ ครับใจเย็นนะพี่น้องครับเส้นนาทีหาแป๊บหนึ่งนะครับ หาแป๊บหนึ่งครับไปชมบรรยากาศ ข้างนอกก่อนนะครับ ฝนตกครับทั่วไทยแล้วมื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งดอก พายุเข้านะครับ วิ่งลูดบนล่าง ใส่เนาะฮะ เอาเห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว ครับวิ่งลูดบนล่าง1กับ2นะครับ1กับ2ชุดจับคู่นะครับ1 6 1 7 1 8นะครับ2 6 2 7นะครับ28ครับ26 27 28วันจันทร์ที่11กันยายน2566ลาวพัฒนา เซียนป่าตาล <coughs> ครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับ เด่นที่2นะครับ ชุดจับคู่นะครับมี16 17 18นะครับ26 27 28เด่นที่2 7กับ28ครับให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อบัดนี้ ครับของเซียนป่าตาลนะครับ ครับรอบนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องเฮา โชคมันไปน้ำกันกับลาวพัฒนาเซียนป่าตาลนะครับเด้อ <coughs> บ่นิ่งปานใดนะครับเพราะว่าจอดอยู่ในรถนะครับ วันจันทร์ที่11กันยายน2566ลาวพัฒนาเซียนป่าตาลนะครับวิ่งลูดบนล่างนะครับ1กับ2เด่นที่2นะครับ จับคู่นะครับ16 17 18นะครับ26 27 28นะครับขีดเส้นใต้สีแดงไว้ด้วยครับเด้อ ตัวเด่นนะครับของเซียนป่าตาลนะครับ ก็มี27กับ28นะครับ เดี๋ยว ใส่สีให้ไรให้พี่น้องเขากับเริ่มใส่สีให้ไรนะครับ เห็นบ่ชัด เด่นที่2นะครับเลขวิ่งของเซียนป่าตาล ก็มีอยู่2คู่นะครับก็มี27กับ28นะครับตัวเด่น ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเซียนป่าตาลนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับให้เซียนนาดีได้ลงให้ FC ให้พี่ให้น้องเฮานะครับเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เป็นการพนันแต่อย่างใดนะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอให้พี่น้องเฮานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อช่วงนี้หน้าฝนนะครับหน้าฝน ครับเดินทางไปไสมาไสนะครับให้ปลอดภัยกันสุขุสุขคนนะครับเด้อ ระมัดระวังครับการขับขี่นะครับรถล่า ว่าถนนมันเลื่อนนะครับ คอยไปคอยมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเชื่อนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮา ปังๆเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ